สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนพลพันครับ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ครับวันนี้มีมาประมาณนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จ ฐานแซมนะครับ เก่านะครับ สมเด็จฐานแซมเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับมวลสารเห็นมวลสารเลยนะครับมีทั้ง เป็นเม็ดๆเลยนะครับนะครับ อยู่ในเนื้อพระครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับ สมเด็จ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลขสามครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่คุ้ยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่คุ้ยรุ่นแรกนะครับ รูปหล่อหลวงปู่คุ้ยนะครับเพชรบูรณ์นะครับ รุ่นแรกนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งๆเลยนะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญแจกทานหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นผิวหิ้งกันนะครับเหรียญแจกทานหลวงพ่อรวยนะครับ สภาพหิ้งนะครับ ต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ครับ หลังจานนะครับ เก่านะครับ หมายเลขห้านะครับหลวงปู่สุขนะครับ นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ นี่ครับสองหน้านะครับสภาพใช้นะครับ เราเห็นตะไบนะครับตะไบหยาบนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ โลหะเก่าเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนี่ยครับ จะเป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อว่านนะครับลงรักนะครับเนี่ย หมายเลขเก้านะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับเป็น โลหะเก่านะครับนี่ครับ ส่วนผสมลาย นี่ครับมันโลหะไม่เข้ากันนะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อช่อนะครับ หมายเลขสิบก็เป็นรูปพ่อเงินเหมือนกันนะครับแต่เป็นสภาพใช้นะครับ สภาพใช้มานะครับ มันจะเลี่ยมเปิดหน้ามานะครับนี่ครับรอยใช้หน้า หน้าสึกเลยนะครับ เงินนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระพรหมนะครับเป็นเหรียญนะครับ มีจานนะครับจานเต็มเลยนะครับ มีจานด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็มีจานนะครับเนี่ย จานเหมือน จานรอบองค์เลยครับหน้าหลังนะครับเนี่ยครับก็เป็นคล้ายหน้ากากนะครับเอามาแปะนะครับ แล้วก็เป็นหูเชื่อมนะครับ จานปราณีตเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับกระไหลทองนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์นะครับเนี่ย เลขครับ พ่อโสธรเป็นกระไหลทองนะครับนี่ครับ ครบแปดสิบปีนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ นะครับพระปิดตาเก่าๆแล้วก็มีจานนะครับ หมายเลขสิบสี่ครับเป็น หลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ สิบห้านะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สิบหกนะครับเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญสีมาหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่สภาพใช้มาบ้านนะครับปีสิบสองนะครับ เป็นเหรียญสีมาหลวงพ่อมุ้ยปีหนึ่งสองนะครับ สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีปั๊มว่าหลวงพ่อจงนะครับ แปดนะครับหลวงพ่อจงนะครับนี่ครับสภาพหิ้งๆเลยนะครับ สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อโค้ด เลขเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับสภาพใช้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น พระวัดพับนะครับพิมพ์ยืนนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพันนะครับต่อโค้ดนะครับ หลวงพ่อพันวัดบางสะพานพิษณุโลกนะครับ จะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับเป็นกระไหลนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับคมๆเลยนะครับ ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญ หล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ สิบสี่นะครับเป็นปิดตา ผงกระดูกผีนะครับวัดโพนะครับ นี่ครับเป็นปิดตาผงกระดูกผีวัดโพนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอด วัดหนองปลาหมอนะครับนี่ครับมีอุดผงด้านล่างนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอสระบุรีนะครับ ยี่หกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมเหมือนกันนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์โบราณนะครับนี่ครับอุดผงด้านล่างนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์โบราณนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมหูเชื่อมนะครับหูเชื่อมนะครับในเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมหูเชื่อมนะครับนี่ครับคมนะครับดูครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับรูปถ่ายแววนกยูงนะครับนี่ครับ ติดกระจกนะครับสองสี่เจ็ดสามครับ นี่เขาเขียนไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เดิมนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ครับหลังยันสิบนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสภาพหิ่งๆสวยๆนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับคนค้นพระนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ขอเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้กันนะครับขอบคุณครับ